วันนี้อยู่กันที่บ้านโป่งราชบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะพาดูงานทั้งหลังนะครับ เพราะว่าใกล้ได้ส่งมอบแล้วครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงงานปูกระเบื้องจบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือติดประตูแล้วก็เก็บสีอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นบ้านยกพื้นบันไดสามขั้นนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ ขึ้นมาหน้างานซ้ายขวาก็เป็นมานั่งนะครับ ถ้าลูกค้าไม่เอามานั่งก็เป็นราวสเตนเลสได้นะครับ ก็สับเปลี่ยนกันได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหินทรายนะครับ เดี๋ยวเราเคลือบเงาอีกทีหนึ่งครับ หินกระเบื้องเราให้ตารางเมตรละสามร้อยนะครับ คิ้วเป็นกันลื่นเป็นอลูมิเนียมนะครับ สวยๆแบบนี้เลย หลังนี้ต้องบอกนะครับ ลูกค้าไม่ได้จ่ายส่วนต่างแม้แต่บาทเดียวนะครับ ไม่มีส่วนต่างแม้แต่บาทเดียว นี่คือจบในราคาที่เราคุยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในนะครับ ฝ้าหลุมเราก็ให้เป็นหนึ่งจุดนะครับ ลูกค้าเป็นรูปตัว แอล แบบนี้นะครับ งานผนังเรา skim ทั้งหลังสองรอบนะครับ ผนังกับบัว เรา skim ทั้งหลังสองรอบนะครับ ดูงานบัวครับ ก็จะเนียนๆแบบนี้นะครับ นี่ครับจะเป็นบานอลูมิเนียมสั่งตัดทั้งหมดนะครับ เราให้เป็นชุดพัฒนา หนึ่งจุดสอง นะครับ สีขาวดำคือได้หมดนะครับ ไม่จำกัดนะครับ แต่เป็นชุดพัฒนานะ เข้ามาในบ้านก็จะรู้สึกโล่งนะครับ สวยนะครับ จุดดูทีวี แบบนี้เรียกจุดดูทีวีนะครับ จุดดูทีวีเราให้ลูกค้าหลังละสามจุดไม่เกินสามจุดนะครับ จุดดูทีวีนะ สายไฟก็จะเป็นยี่ห้อยาสกินะครับ มาตรฐานมากนะครับ งานบัวพื้นกันเปื้อนก็จะเป็นไม้เชล่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ลูกค้าเลือกสีอีกทีนะครับ ดูตามเหลี่ยมครับ ตามเหลี่ยมตามกรอบเห็นไหมครับ จะเนียนมากครับ งาน skim มันจะสะท้อนแสงนะครับ จะสะท้อนแสง จะตีกลับหมดเลยครับ งานต้องเนียนมากๆนะครับ เข้ามาห้องแรก ก็จะเป็นมีห้องน้ำในตัวนะครับ ตรงนี้นะ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ สี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับ หลังนี้ต้องบอกราคานะไม่ถึงสองล้านนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นสวยๆแบบนี้นะ ตอนนี้ช่างฝ้าปูพื้นนะครับกำลังจะตีฝ้าห้องน้ำนะครับ เห็นไหมครับ สวยๆ ช่องวางสบู่แผงกั้นเปียกแห้งเรามีให้ลูกค้าทุกหลังนะครับ ห้องครัว ห้องครัว ตรงนี้ก็เป็นห้องครัวนะครับ สวยๆแบบนี้ครับ บานเคาน์เตอร์เรา บานเคาน์เตอร์เราหล่อติดตั้งปูกระเบื้องให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับ ด้านในก็ปูนะครับ ลูกค้าจะซื้อแค่ซิงค์แล้วก็บานบานเองนะครับ ส่วนกระเบื้องกับการหล่อติดตั้งบริษัทเราแถมให้นะครับ ห้องนอน สี่เมตรคูณสามเมตรห้าสิบ โอ้โห ถือว่าใหญ่ครับ ใหญ่มาก ห้องนอนนี้ก็ห้องนอนใหญ่อีกห้องนอนหนึ่งนะครับ เพราะว่าอยู่หน้าบ้านนะ ก็จะเห็นหลังนี้หน้าบ้านจะเป็นบานกระทุ้งทั้งหมดนะครับ เป็นบานกระทุ้งห้าบานนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นบานกระทุ้งทั้งหมดนะครับ ลูกค้าเลือกได้จะเอาบานสไลด์บานกระทุ้งเลือกในแบบนะครับ หลังนี้ไม่มีส่วนต่างแม้แต่บาทเดียวนะครับ ดูดูงานห้องน้ำครับช่างฝ้าเขาคลุมผ้าไว้นะครับก็เลย ดูได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายนอกมั้งครับ ภายนอกเปิดมา ภายนอกเปิดมาเปิดประตูมาก็จะเป็นระเบียงนะครับเมตรยี่สิบนะทุกคน ประมาณเมตรยี่สิบแล้วก็ลงบันไดสามขั้น เห็นไหมครับ เทพื้นรอบบ้านหนึ่งเมตรเทให้ทุกหลังครับแล้วก็มีก๊อกสนามนะครับไม่คิดเงินครับ งานผนังงานบัวทุกคนดูดิเนี่ย skim หมดนะบัวก็ต้อง skim นะครับ ผนังนี่เพิ่งทาสีรอบเดียวนะครับเดี๋ยวเราทาอีกรอบหนึ่งรอประตู เข้ามาติดอะไรให้เรียบร้อยครับโอเคครับถ้าใครต้องการสร้างบ้านก็ศูนย์ หก ห้า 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 สี่ หก ห้า แปด สามช่างปอนครับรับสร้างบ้านทั่วประเทศไทยประสบการณ์มากกว่าสิบปีทีมช่างวิศวกรมืออาชีพทุกคนครับโอเคครับหวานเจี๊ยบ